ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือของตัวผู้มีเงินได้เองนะครับ ก็คือตัวท่านเองนะครับ เจ้าของเงินได้เองเนี่ย หักได้สามหมื่นนะครับ ข้อที่สองก็คือในส่วนของภรรยาภรรยาหรือสามีของท่านนะครับ ถ้าไม่มีเงินได้นะ จะมาเอาสามีหรือภรรยามาหักได้เนี่ย สามีหรือภรรยาจะต้องไม่มีเงินได้นะครับ เอามาหักได้อีกอีกสามหมื่นฮะ ผมยกตัวอย่างเคสเคสหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้ประสบการณ์จริง แต่ก่อนผมผมเคยทำงานอยู่ที่นราธิวาสนะฮะ แล้วก็มีประธานโทษไม่ทราบว่าใครเป็นมุสลิมบ้างผมไม่แน่ใจเนาะเขามีภรรยาสี่ท่านนะ มีภรรยาสี่ท่าน ถามท่านว่า สามารถใช้สิทธิ์หักภรรยาได้กี่คนฮะ กี่คนฮะ ผมมีสี่คนนะฮะ ถูกต้องตามกฎหมายอิสลามมีการรับรองจากภรรยาคนแรกคนที่สองคนที่สามเรียบร้อยฮะ ผมหักได้กี่คนครับคุณพี่ ผมหักหักได้กี่คนฮะ ถูกต้องตามกฎหมายอิสลามฮะ แต่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายไทย กี่คนฮะ กี่คนครับ หักได้คนเดียวนะฮะ มีกี่คนก็หักได้คนเดียว บางท่านบอกอิจฉาอิสลามเนาะว่ามีภรรยาแค่สี่คนเนาะ ไม่ต้องอิจฉาครับ ศาสนาพุทธไม่ห้ามฮะ มีกี่คนก็ได้ ศาสนาพุทธดีกว่า <laughs> หักได้คนเดียวนะฮะ แต่วิธีตอบ เนื่องจากอิสลามเนี่ย ถ้าเกิดมีภรรยาหลายๆท่านเนี่ย ถ้าท่านไปตอบว่าคนใดได้มากกว่าไม่ได้ฮะ เขาไม่ยอมกันนะ ให้ท่านตอบว่าหักได้ทุกคนเลยแม่บาง แต่หักแล้วต้องไม่เกินสามหมื่นนะ ก็แสดงว่าหักได้กี่คนฮะ คนเดียว เป็นไงฮะ ดีไหมฮะ แต่จริงๆแล้วกฎหมายอิสลามนี่ก็เป็นกฎหมายที่ใช้เฉพาะเฉพาะสามจังหวัดตรงนั้น กฎหมายไทยไม่รับนะฮะ จดทะเบียนครั้งที่สองต่อจากครั้งแรกถือว่าเป็นจดทะเบียนซ้อนนะฮะ เพราะฉะนั้นสามีหรือของภรรยาผู้มีเงินได้เนี่ย จะต้องหักได้คนเดียว และที่สำคัญนะครับ จะต้องเป็นสามีหรือภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายด้วย คำว่าชอบด้วยกฎหมายคืออะไรฮะ ไปให้นักกฎหมายชอบ ยังไงนะฮะ ชอบด้วยกฎหมายคือ ต้องจดทะเบียนสมรสด้วยนะฮะ ถึงจะมาหักได้นะครับ ข้อต่อไปก็คือบุตรนะฮะ ลูกนะครับ ลูกก็เป็นเห็นไหมครับ ต้องเป็นลูกที่ชอบด้วยกฎหมายด้วย คำว่าชอบด้วยกฎหมายก็คือ ลูกที่เกิดจากสามีภรรยาหรือบิดามารดาที่จดทะเบียนสมรสกัน ถ้าไม่จดล่ะครับ ถ้าไม่จดล่ะ ถ้าไม่จดล่ะครับ มีหลายท่านเนาะอยู่กันแบบแต่งงานเฉยๆไม่จดทะเบียนเนาะคุณพี่เนาะเยอะเนาะ ถ้าไม่จดทะเบียนนะครับ ให้ท่านถือว่าบุตรคนนั้นเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของภรรยาฝ่ายเดียวฮะ กฎหมายก็บอกให้เลยฮะว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายฝ่ายเดียว และถ้าเกิดสามีบอกอ้าว แล้วฉันฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ขอใช้สิทธิ์มั่งได้ไหมฮะ ถ้าไม่จดทะเบียนกัน คุณพ่อใช้สิทธิ์ได้ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดอยากให้ใช้สิทธิ์ได้ก็คือต้องไปจดทะเบียนรับรองบุตรครับถึงไม่จดทะเบียนกับคุณแม่แต่ก็ต้องจดทะเบียนรับรองบุตรเพื่อให้บุตรคนนั้นเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายถูกไหมครับกฎหมายกำหนดอย่างนี้ครับว่าถ้าเรียนหนังสืออยู่เอาง่ายๆฮะศึกษาแล้วโอ้อ่านยากเอาง่ายๆภาษาบ้านๆเลยถ้าเรียนหนังสือหักได้ หมื่นเจ็ดพัน ถ้าไม่เรียนหนังสือหักได้ หมื่นห้าพัน แต่ถ้าเกิดทางบ้านผมมีฐานะครับ ส่งไปเรียนเมืองนอกครับ หักได้เท่าไหร่ครับคุณพี่ ส่งไปเรียนเมืองนอกนี่ถือว่าเรียนหนังสือไหม เรียนไหมฮะหักได้ทั้งหมด เท่าไหร่ครับ หมื่นห้าพัน ครับ ถ้าเรียนเมืองนอกหักได้แค่ หมื่นห้าพัน นะครับ ให้ท่านจำอย่างนี้เนาะ อ่าเดี๋ยว ตรงนี้คือในส่วนของของจำนวนเงินต่อไปมาดูคุณสมบัติคุณลักษณะของบุตรที่สามารถมาหักลดหย่อนได้นะครับ ข้อแรกนะครับบุตรคนนั้นจะต้องอายุไม่เกินยี่สิบห้าปี ไม่เกินยี่สิบห้าปีนะครับแต่ว่าถ้าเกินยี่สิบปีมาแล้วนะครับต้องศึกษาอยู่ระดับอุดมศึกษาเท่านั้นจึงจะมาหักลดหย่อนได้ อุดมศึกษานี้ให้หมายรวมไปทางปวสปวสก็คือเป็นอุดมศึกษานะครับคุณพี่นะหรืออย่างทางเตรียมทหารอย่างเงี้ยนะฮะได้นะครับ นะครับถ้าอายุเกินยี่สิบห้าปีนะครับ อ่าไม่ได้ถ้าอายุเกินยี่สิบห้าปีนะแต่ถ้าเกิดอายุบุตรเนี่ยต้องอายุไม่เกินยี่สิบห้าแต่ถ้าอายุเกินยี่สิบ ถึงยี่สิบห้าเนี่ยจะต้องศึกษาอยู่ อยู่ระดับอุดมศึกษาเท่านั้นนะครับ อันที่สองนะครับจำนวนบุตรที่เอามาหักลดหย่อนนะครับท่านจะขยันยังไงก็ได้มีบุตรกี่คนก็ได้ครับหักได้ไม่เกิน หักได้ไม่เกินสามคนนะครับ หลักการนับมีอีกครับหลักการนับมีอีกว่าเวลานับลูกเนี่ยให้นับคน เกินด้วยแต่ไม่นับคนตายฮะ แต่ท่านงงไหมฮะงงไหมฮะเวลานับบุตรให้ทำอย่างนี้นะน้องนะ นับคนเกินแต่ไม่นับคนตายครับอ่ะผมมายกตัวอย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้ว่าสมมติคุณพ่อคุณแม่ผมขยันมากมายนะฮะมีลูกทั้งหมดห้าคนนะ ห้าคนนะ คนโตเนี่ย อายุยี่สิบเจ็ดปีละ นะครับก็ทำงานเรียบร้อยแล้วฮะคนที่สองอายุยี่สิบสี่ปีครับศึกษาอยู่ที่มอ นะครับคนที่สามเนี่ยอายุสิบเก้าปีฮะศึกษาอยู่ระดับปวส นะครับคนที่สี่เนี่ยอายุประมาณสิบห้าปีศึกษาอยู่ประมาณมมหกคนเล็กนี่ยังอยู่อนุบาลนะ ถามว่าคุณพ่อคุณแม่ผมหักลดหย่อนได้ได้กี่คนฮะ สามคนนับคนแรกไหมคนที่อายุยี่สิบเจ็ดต้องนับด้วยไหม นับไหมฮะ นับไหมครับ นับนะฮะ เหมือนที่ผมบอกท่านว่านับคนเกินด้วยคนเกินต้องนับเป็นเป็นหนึ่งครับคนที่สองคนที่อยู่มอหักได้ถูกไหมฮะคนที่สามที่อยู่ปวชปวสหักได้แสดงว่าอีกสองคนหักได้ไหมฮะ หักได้ไหมฮะ แสดงว่าลูกห้าคนหักได้สามคนไม่จริงแต่ข้อที่จริงผมหักได้กี่คนนะ แค่สองคนเท่านั้นนะครับเพราะคนแรกเขาเกินไปแล้ว ไอ้นี่คือข้อแรกที่ผมเรียนท่านว่านับคนเกิน แต่ถ้าบังเอิญฮะพี่ชายผมคนโตอายุสั้นไปแล้วเสียชีวิตไปฮะ แสดงว่าให้เริ่มนับหนึ่งที่บุตรคนที่ คนที่สองครับแสดงว่าถ้าบุตรคนแรกตายไปผมหักลดหย่อนได้ กี่คนครับ สามคนก็คือคนที่อยู่มอคนที่อยู่ปวสแล้วก็คนที่อยู่มสามถูกไหมครับ อันนี้คือที่ให้ผมเรียนท่านว่าวิธีนับให้นับคนเกินถ้ามีคิวคนเกินให้นับคนเกินเป็นหนึ่งฮะถ้ามีคนเกินอีกนับคนเกินเป็นสองนะครับแล้วก็นับไล่ไปเรื่อยๆแต่ไม่นับคนตายฮะ ถ้าคนแรกตายไปไม่นับฮะมาเริ่มนับหนึ่งที่คนที่ที่สองครับอ่าทราบวิธีนับได้ยัง นะฮะอันนี้คือส่วนในในการนับนะครับ และที่ผมเรียนท่านอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้เป็นเป็นข้อกฎหมายเป็นเป็นข้อเท็จจริงดีกว่าเพราะมีหลายท่านอันนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยส่วนมากเป็นข้อเท็จจริง มีมีลูกของท่านหนึ่งที่เขาฟังผมบรรยายเนาะ ไม่แน่ใจว่าท่านทราบหรือเปล่าว่าการบรรลุนิติภาวะนะครับมันต้องบรรลุตอนอายุเท่าไหร่ครับน้อง บรรลุหรือยังครับ บรรลุแล้วเนาะอายุเท่าไหร่ครับคุณพี่ บรรลุนิติภาวะอายุเท่าไหร่ฮะ ยี่สิบพอบรรลุนิติภาวะยี่สิบกฎหมายบอกว่าถ้าจะเอามาหักลดหย่อนจะต้องศึกษาอยู่ระดับ ระดับอะไรครับอุดมศึกษาใช่ไหมอันนี้ข้อแรกที่ท่านเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆว่าการบรรลุนิติภาวะเนี่ยมันบรรลุตอนอายุยี่สิบมันมีมันมีวิธีบรรลุอีกอันอันหนึ่งนะครับเขาเรียกบรรลุตามกฎหมายท่านทราบไหมฮะว่าทำยังไง ทำไงครับแต่งงานใช่ไหมครับแต่งงานฮะ ถ้าท่านอายุไม่ถึงยี่สิบแต่มีการจดทะเบียนสมรสโดยที่ศาลอนุญาตนะฮะ ที่ศาลอนุญาตนะถ้าท่านจดทะเบียนสมรสปุ๊บแล้วเด็กคนนั้นจะบรรลุนิติภาวะทันทีฮะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆคนที่มาถามผมนะ ลูกเขาอายุสิบเจ็ดปีฮะสิบเจ็ดปีแล้วก็เกิดชอบพอกันกับแฟน ก็จดทะเบียนสมรสกันโดยที่ศาลยินยอมนะครับกลายว่าลูกเขาคนนั้นบรรลุนิติภาวะหรือยังครับ บรรลุแล้วทำให้เขาเทียบเท่ากับคนที่บรรลุโดยอายุที่ยี่สิบแสดงว่าถ้าเกิดคุณพ่อเขาจะมาหักลดหย่อน น้องคนนั้นจะต้องเรียนอยู่ อุดมศึกษาใช่ไหมครับแต่ถ้าน้องคนนั้นเขาไม่เรียนเอามาหักได้ไหมฮะ หักได้ไหมฮะ น้องน้องเขาอายุสิบเจ็ดก็จริงนะฮะแต่เขาบรรลุนิติภาวะโดยการจดทะเบียนสมรสก็แสดงว่าเขาก็เทียบเท่ากับคนอายุยี่สิบถ้าเขาไม่เรียนอุดมศึกษาน้องอายุสิบเจ็ดปีคนนั้นเอามาหักลดหย่อนคุณพ่อมาหักได้ไหมฮะ หักไม่ได้แล้วนะฮะ หักไม่ได้แล้วนะครับถึงจะอายุไม่ถึงยี่สิบนะฮะ ถ้าเรียนอยู่มห้ามหกหักไม่ได้นะฮะเพราะถือว่าน้องเขาบรรลุนิติภาวะโดยโดยการสมรสไปแล้ว ข้อนี้จำดีๆนะฮะ ผิดเยอะนะ ก็มีอีกครับว่า พอน้องเขาเด็กกันนะเนาะอายุสิบเจ็ดพออายุสิบแปดฮะเราไปด้วยกันไม่ได้ซะแล้วไปหย่ากันกับภรรยาฮะ ไปหย่าซะ กลายว่าน้องคนนั้นอายุสิบแปดปีแต่หย่าซะละ เขากลับมาเป็นผู้เยาว์อีกไหมฮะ เอาก็ผมอายุไม่ถึงยี่สิบอ่ะก็ผมไม่ได้แต่งแล้วว่าตอนนี้สถานภาพผมผมโสดนะฮะ กลับมาเป็นกลับมาเป็นผู้เยาว์อีกไหมฮะ เพราะต้องกลับมาเป็นผู้เยาว์สิคุณแม่จะได้เอามาหักลดหย่อนได้ ได้ไหมครับคุณพี่ว่าได้ไหม บรรลุไปแล้วในการแต่งงาน พอปีถัดไปฮะเราไปด้วยกันไม่ได้ซะแล้วเราไปหย่ากันนะ กลับมาเป็นผู้เยาว์ไหมฮะ ไม่กลับแล้วนะฮะ บรรลุแล้วบรรลุเลย บรรลุแล้วบรรลุเลยนะตรงนี้ให้จำไว้นะฮะ อันนี้ส่วนของเด็กนะครับอันนี้คือเคสข้อเท็จจริงนะครับอันต่อไปฮะเบี้ยประกันชีวิตนะครับต้องหักได้เท่าที่จ่ายจริงเนาะ หักได้เท่าที่จ่ายจริงแต่ต้องไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับ ข้อข้อจำกัดทั่วไปก็คือหนึ่งก็ต้องทำกับบริษัทประกันชีวิตที่ที่จดทะเบียนในไทยใช่ไหมครับสองต้องกรมธรรม์จะต้องเกินสิบปีขึ้นไปนะครับอันต่อไปนะครับเงินสะสมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหักได้เท่าที่จ่ายจริงนะครับแต่ต้องไม่เกินสี่แสนเก้าหมื่นคือจริงๆไอ้ตัวที่วงเล็บบางท่านสงสัยผมว่าทำไมทำไมกฎหมายเขียนอย่างนี้นะฮะผมถึงเรียนท่านว่าผมไม่อยากเอาข้อกฎหมายพูดให้ท่านฟัง เห็นไหมฮะบางท่านงงว่าหักลดหย่อนได้หนึ่งหมื่นบาทส่วนที่เกินหมื่นบาทแต่ไม่เกินสี่แสนบาทถือว่ายกเว้นภาษีแต่ว่าท่านกรอกแบบมันก็หักได้สี่แสนเก้านั่นแหละครับ อ่ะผมผมอธิบายให้ท่านฟังนะครับจริงๆแล้วนะครับไอ้ตัวเนี้ย กฎหมายตัวนี้เนี่ย ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเนี่ยมันจัดอยู่ในหมวดหมู่ของประมวลรัษฎากรซึ่งความใหญ่ของประมวลรัษฎากรเนี่ย ศักดิ์ของประมวลรัษฎากรมันเทียบเท่าพระราชกำหนด มันเป็นกฎหมายที่ใหญ่นะครับสมัยแรกๆก็ให้ท่านแค่หมื่นเดียวสมัยเมื่อสิบยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วนะคุณพี่นะตอนนี้พอ เวลามันผ่านไป เวลามันผ่านไปใช่ไหมครับเขาก็อยากจะช่วยท่านนะครับอยากจะเพิ่มค่าลดหย่อนให้ท่านนั่นแหละแต่ถ้าเกิดจะเพิ่มโดยการลดหย่อนเนี่ยเขาต้องไปแก้กฎหมายครับคำว่าแก้กฎหมายนะครับวิธีง่ายๆ ถ้าจะแก้สิ่งสิ่งไหนต้องหาของที่ใหญ่กว่ามาแก้ เพราะฉะนั้นเขาต้องกรอบตัวที่ใหญ่กว่าพระราชกำหนดมาเพื่อแก้ไข ถึงจะลดหย่อนให้ท่านได้การตราพระราชกำหนดออกยากมากนะต้องเข้าที่ประชุมใช่ไหมฮะต้องเข้าประชุมเข้าสภาผ่านสวกว่าจะออกมามันไม่ทันเหตุการณ์นะเขาเริ่มเปลี่ยนใหม่เขาเรียกว่าเป็นพระราชกฤษฎีกาแทนกฤษฎีกานี้ออกกันง่ายๆฮะ มาเพื่อให้ท่านยกเว้นนี่เป็นสาเหตุว่าทำไมข้อกฎหมายจึงเขียนให้ยากว่า ลดหย่อนได้หนึ่งหมื่นส่วนที่เหลือยกเว้นเพราะว่าเขาไม่สามารถเขียนได้ว่ายกเว้นสี่แสนเก้าเนื่องจากมันจะไปขัดกับกฎหมายตัวแรกนะครับอันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะที่บอกท่านไว้เนาะ อันต่อไปนะฮะ ตรงนี้หรือเปล่าเอ่ย